ผมจัดวันเดียวเที่ยวสะบ้าย้อย นำร่องท่องเที่ยวชุมชนสงขลาไปอำเภอสะบ้าย้อย รองผู้ว่าอำพลพงษ์สุวรรณนำหน้าขบวน พาเที่ยวสะบ้าย้อยนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนเราไปเที่ยวสะบ้าย้อยกัน สะบ้าย้อยมีของดีมากมายนะครับไปชิมกาแฟสะบ้าย้อยถึงที่ ไปดูชมไปชม ถ้ำตลอด ที่สวยที่งดงามนะครับมีความเป็นมาประวัติศาสตร์ยาวนาน นะครับไป ชมสวนเกษตรไปกินส้มโอมีส้มโอรออยู่เป็น ห้าหกร้อยลูกแล้ว นะครับมีสวนเกษตรปลอดสารพิษ ของอดีตกำนันนะครับกำนันมาทำสวนเกษตรกำนันชม นะครับเราไปเที่ยว ไปอาบน้ำนะครับที่ต้นน้ำของคลองเทพาที่บาโหยนะครับเราไปเที่ยวเทพาเราเห็นทะเลเทพามาคราวนี้ไปสะบ้าย้อยเนี่ยเราไปดูถึงต้นน้ำ นะครับของคลองเทพา ที่บาโหยกันเลยนะครับ ไปคุยกับตัวตั้งตัวตีนะครับคนที่ชวนผม ไปดูเส้นทางท่องเที่ยว สะบ้าย้อย คนที่อยากให้สะบ้าย้อยได้ทำกิจกรรมวันเดียวเที่ยวสงขลาเที่ยวสงขลาไปสะบ้าย้อยด้วยเนี่ย ท่าน นายกแดงนะครับนายกแดงเนี่ยเป็นนายกอบต เขาแดงนะครับ สะบ้าย้อยนะครับ ตรงนั้นแหละครับอยู่ใกล้กับถ้ำตลอดนั่นแหละนะครับนายกอบตกูหามั้งประมาณนั้นนะครับ ท่านนายกแดงครับอยู่ในสายกับผมนายกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับนายกแดงคูหาครับผม
ท่านนายกแดง
อบตคูหาครับ
อบตคูหา
คูหาครับ
นายกแดงครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับว่าท่านนายกแดงเป็นใครนะครับไปทำงานอยู่กรุงเทพเสียนานกลับบ้านมาเป็นนายกอบตคูหามาพัฒเป็นนายกอบตคูหาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยเล่าที่มาที่ไปตัวเองนิดครับท่านนายกครับแนะนำตัวเองนิดครับ
ครับผม ขอบคุณครับท่านวิชาญครับผมปัญญาศรีทองสุขครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลาครับเพิ่งกลับมาเป็นคนคูหาเต็มตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่เองครับแต่เดิมผมก็เกิดที่นี่นะครับ แล้วก็ไป จบจากมหาวิทยาลัยวุฒิก็เข้าไปเรียนโรงเรียนวัดนวลนรดิศนะครับ แล้วก็มี หน้าที่การงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยสิบห้า แล้วก็ตัดสินใจกลับมาเป็นนายกอบต.เมื่อปีสองห้าห้าหกเป็นต้นมานะครับแล้วก็อยู่จนจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ
ครับ นักเรียนนักเรียนมหาวชิราวุธสงขลา นะครับไปเรียน โรงเรียนวัดนวลนรดิศนะครับรุ่นเดียวกับท่าน
ครับ
ผู้ว่าธำรงเจริญกุล
ครับ
นะครับ
ครับครับผม
แล้วก็ท่านนายกเองเนี่ยนะครับก็เป็นคน เขาเรียกว่าจุดประกายนะครับแล้วก็ดึงกิจกรรมวันเดียว เที่ยวสงขลา
สบายย้อย
นำร่องท่องเที่ยวชุมชนไปสะบ้าย้อยท่านนายกคิดอย่างไรเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังหน่อยจึงอยากจะอยากจะทำท่องเที่ยวชุมชนที่สะบ้าย้อยมาชวนผมมาชวนรองผู้ว่าอำพลลงพื้นที่เนี่ยคิดอย่างไรบ้างครับ
ครับมูล มูลเหตุจูงใจนะครับเนื่องจากว่านานๆครั้งผมจะขับรถเข้าไปสงขลาแล้วก็ทุกครั้งที่มีโอกาสผมก็ได้ฟังจากท่านวิชาญนะครับท่านก็นำเสนอท่องเที่ยวที่โน่นท่องเที่ยวที่นี่มาตลอดไม่ว่าจะเป็น บางกล่ำของ ท่านทรงพลกับท่านวิชาญที่กำลังโปรโมทอยู่ขณะนี้และล่าสุดเที่ยวเทพา เท่าที่ผมทราบเป็นรอบที่สองแล้วนะครับผมก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะทำไม สะบ้าย้อยเราก็มีอะไรดีหลายอย่าง นะครับแต่ว่าไม่ได้รับการ ตีฆ้องร้องป่าวบ้างนะครับผมก็เลยตัดสินใจยกหูหาท่านวิชาญ และท่านวิชาญเองท่านก็ได้ให้ความกรุณามาเยี่ยมผมแล้วก็เราก็ ตัดสินใจนะครับว่าวันที่หนึ่งนี้เราจะจัดรายการวันเดียวเที่ยวสะบ้าย้อยจริงๆแล้วสะบ้าย้อย มันเป็น หลายๆผมเคยถามหลายท่านสะบ้าย้อย รู้จักสะบ้าย้อยไหมพี่น้องหาดใหญ่ก็สะบ้าย้อยอยู่ตรงไหนผมฟังในฐานะเด็กสะบ้าย้อยแล้วผมก็รู้สึกสะท้อนใจเหมือนกันนะครับคุณวิชาญ นะ
ครับ
ทุกหลายคนไม่รู้จักสะบ้าย้อยแล้วก็มองภาพสะบ้าย้อยเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว นะครับมีอันตรายมากมายแม้กระทั่งพี่น้องชาวปัตตานีวันก่อนผมไปเจอท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปัตตานีเขาบอกว่า นายกอยู่ไหนผมอยู่สะบ้าย้อยโอ้ไม่ได้ไปนานตั้งแต่มีเหตุการณ์เพราะต่างคนต่างวิตกซึ่งกันและกันผมก็มีความรู้สึกว่าปัตตานีผมก็ไม่กล้าไปคนปัตตานีก็ไม่กล้ามาสะบ้าย้อยผมก็เลยอยากจะพิสูจน์ นะครับให้ทุกคนได้เห็นโดยเฉพาะคณะทัวร์ของท่านวิชาญที่กำลังจะมาวันที่หนึ่งนี้ได้ ได้เห็นว่าเมื่อมาสะบ้าย้อยแล้วมีอะไรหลายอย่างที่มีเสน่ห์โดยเฉพาะช่วงสองสามวันที่ผ่านมาคุณวิชาญครับ
ครับ
พื้นที่ผมตอนเช้าเช้า อากาศบริสุทธิ์หมอกเหมือนกับทางภาคเหนือ ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่งหกโมงเจ็ดโมงนี่แทบจะไม่เห็นภูเขา รอบๆพื้นที่สะบ้าย้อยเลยครับอากาศดีมากๆนะครับดังนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องทั้งหลาย นะครับที่ที่กำลังตัดสินใจว่าจะมาเที่ยวสะบ้าย้อย นะครับสะบ้าย้อยมีแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างครับ
ครับ
นะมี ที่เด่นดังนะครับต้องขอบคุณคนที่ทำให้เด่นดังมากขึ้นนะครับก็คือท่านผู้ว่าทรงพลซึ่งเป็นคนสะบ้าย้อยนะครับ วัดถ้ำตลอด นะครับเดิมก็เป็นที่รู้จักมักคุ้นดีในหมู่พี่น้องชาวต่างประเทศนะครับพี่น้องมาเลเซีย
ครับ
นะครับผู้ว่าท่านท่านผู้ว่าอดีตผู้ว่าคนบ้านเราคนสงขลานะครับก็ได้ใช้งบประมาณในการพัฒนาถ้ำตลอดนะครับซึ่งมีประวัติ เป็นมายาวนานนะครับถ้ำตลอดนี้ เริ่มก่อสร้างตั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อปี สองพันสองร้อยสิบเก้า นะครับมีมีถ้ำตลอด มีอะไรอีกครับใกล้ใกล้ถ้ำตลอดเรามี
ครับ
น้ำน้ำพุร้อนหรือน้ำแร่นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดัง โด่งดังไงครับผมเคยเห็นกับตาตนเองคนที่เป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตนะครับมากันตั้งแต่เช้าตรู่ตีห้ามาแช่น้ำร้อน แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาดีขึ้นดีวันดีคืนในที่สุดเขาก็ มากันเป็นประจำภาคเช้าเนี่ย ถ้าไปที่บ่อน้ำแร่จะเห็นพี่น้องประชาชนมากมายนะครับมานั่งแช่น้ำร้อนมาแช่น้ำแร่กันคือถ้าไม่ดีจริงผมคิดว่าเขาก็ไม่ไม่มาหรอกครับนี่คือ
ครับ
อีกแหล่งหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่าใกล้ๆกันนะครับในตำบลผมก็จะมีถ้ำครกซึ่งมีประวัติศาสตร์
ท่าน
พร้อมๆกับ ถ้ำตลอดนะครับแล้วก็ในตำบลคูหาเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่ไม่ว่าเป็นถ้ำครกถ้ำน้ำใสนะครับแล้วก็ควนเจดีควนเจดีตอนนี้ทางอบต.คูหาผมกำลังพัฒนาให้เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่ขึ้นไปนอนข้างบนนะครับไปดูดาวเช้าดูหมอกนะครับแต่ตอนนี้กำลังทำขออนุญาตป่าไม้เพื่อโอนให้เป็นป่าชุมชนอยู่และที่สำคัญตอนนี้
ครับ
นะครับไปที่ฝั่งตะวันตกของสะบ้าย้อยซึ่งติดอำเภอโคกโพนะครับเรามีน้ำตกเจ็ดชั้นที่ตำบลเปียนนี่ก็สวยงามมากนะครับ แล้วก็ที่กำลังเด่นดังของสะบ้าย้อยอีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับก็คือกาแฟ
อืม
ดังนั้นผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับได้มาชมกาแฟโรบัสต้าซึ่งมีเป็นแหล่งผลิตนะครับระดับเขาเรียกว่าเป็นกาแฟตั้งแต่โบราณโบราณแต่ว่าไม่ได้รับการ โปรโมทให้มีชื่อเสียงตอนนี้นะครับ เราก็ตีฆ้องร้องเป่าจนกระทั่งกลายเป็นกาแฟโรบัสต้าที่มีชื่อเสียงผมเชื่อว่าคุณวิชาญเองก็ได้ชิมแล้วแล้วก็นำไปจำหน่ายตามแหล่งต่างๆก็ได้รับความนิยมพอสมควรครับคุณวิชาญครับ
ครับท่าน <coughs> ท่านนายกครับในฐานะที่ เป็น ลูกสะบ้าย้อยนะครับ ลอง อธิบาย ลักษณะของคนสะบ้าย้อยหัวใจ น้ำใจ ของคนสะบ้าย้อย ลักษณะนิสัยใจคอของคนแล้วก็ ลักษณะภูมิประเทศทำเลที่ตั้งของสะบ้าย้อยที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่มันเป็นจุดเด่นครับหนึ่งคนสะบ้าย้อยสองที่ตั้งของสะบ้าย้อยที่มันเป็นเอกลักษณ์ครับท่านนายกครับ
สะบ้าย้อยเป็นพื้นที่ที่ประกอบด้วยอำเภอทั้งหมดนะครับ ตำบลทั้งหมดเก้าตำบลนะครับเก้าตำบลด้วยกันแล้วก็มีพี่น้องที่เป็นมุสลิมแล้วก็ไทยพุทธอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก นะครับอัธยาศัยไมตรีของคนสะบ้าย้อยผม ผมคิดว่าจะให้ดูใครครับ ดูท่านทรงพลเป็นตัวอย่างดีกว่านะครับ
อืม
อาจจะชัดเจนก็คือเป็นคนสุภาพเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่ต้อนรับขับสู้มีน้ำใจกับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับนี่คืออุปนิสัยใจ ใจคอของคนสะบ้าย้อยรักแขกหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมีบุคลิกความเป็นกันเองเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาที่นี่ท่านก็จะเห็นบุคลิกของคนสะบ้าย้อยเป็นอย่างนี้
ครับ
ภูมิประเทศของสะบ้าย้อยนะครับ
ครับ
ห้อมล้อมไปด้วย ภูเขาเสน่ห์ของสะบ้าย้อยนอกจากแหล่งท่องเที่ยวแล้วครับคุณวิชาญก็คือผลไม้ เสียดายวันที่หนึ่งที่เราจะมามันค่อนข้างจะ อะไรเขาเรียกว่าล่าไปนะครับ ถ้าเกิดมาในช่วงประมาณเดือนกรกฎาสิงหานี้
ครับ
คุณวิชาเออเลยนะครับเรามีทั้งลองกองมีทั้งทุเรียนมีทั้งมังคุดกินกันไม่หวาดไม่ไหวดังนั้นผมคิดว่าปีหน้าเราคงมาคิดเรื่องเที่ยวสะบ้าย้อยกันใหม่ให้มันเหมาะเจาะกับช่วงฤดูฤดูผลไม้นะครับแล้วก็ความเขียวชอุ่มของสะบ้าย้อยเนี่ยท่านจะเห็นเหมือนกับภาคเหนือนะครับเรามีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับมีเขามีถ้ำนะครับแต่ในอดีตเรามีนาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ
ครับ
ก็จะเป็นเป็นป่าป่าผลไม้นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองผลไม้นะครับสะบ้าย้อย นะครับ
ครับผมท่าน นายกครับ วันนั้นเนี่ยนะครับมีสวนผลไม้ของอดีตกำนันวันนั้นท่านนายกไปเดินชมไปเดินดูแล้วตอนนี้มีส้มโอที่กำลังจะก็เรียกว่าส้มโอที่กำลังจะสุกเต็มที่จะพองเต็มที่เนี่ยเป็นเจ็ดร้อยลูกเลยใครที่ไปเที่ยวสะบ้าย้อยวันนี้เนี่ยหนึ่งได้กินส้มโอสะบ้าย้อยแบบเต็มๆเลยกินกาแฟสะบ้าย้อยกินส้มโอสะบ้าย้อยอ่าแล้วก็จะได้กินปลาสะบ้าย้อยด้วยไปสะบ้าย้อยคราวนี้เน้นกินปลาท่านนายกครับอยากจะอยากจะบอกยังไงบ้างสวนกำนันชมอดีตกำนันนะครับ
สวนกำนันชมนะครับ ในวันนั้น นอกนอกจากส้มโอที่ท่านกำนันเตรียมไว้ให้กับคณะที่จะมาแล้วนะครับมีอีกอย่างนึงครับมะพร้าวน้ำหอม นะซึ่งท่านท่านเตรียมไว้มะพร้าวน้ำหอมครับ
จำปาดะด้วยท่านนายก
นะครับ
ครับ
นอกนั้นที่สวนกำนันชนวันนั้นจะเป็นสถานที่ที่เราจะรับประทานอาหารกลางวันเพราะฉะนั้นเราจะนำปลาสดๆจากสระน้ำมาประกอบอาหารนะครับแล้วก็ทำน้ำพริก ข้าวห่อใบยี่แรดนะครับไม่ทราบคุณวิชาญเคยไปทานที่ไหนไหมครับห่อ
ครับผมครับ
บ้านบ้านบ้านเราเรียกว่าห่อใบยี่แรดนะครับให้กิน ในในกระบอกไม้ไผ่นะครับตามสไตล์นั่งกินกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศในวันนั้นก็น่าจะสนุกกินด้วยนะครับแล้วก็ได้ ชมบรรยากาศสวนของอดีตกำนันชมด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปกินขนมจีนกันอีกรอบหนึ่งที่ที่บ้านบาโหย นะครับ ริมริมริมต้นน้ำของน้ำเทพานะครับ
วันนั้นนะครับวันนั้นท่านนายกครับเราจะปิดท้ายกันด้วยการไปเล่นน้ำที่คลองบาโหยคลองบาโหยมีความสำคัญอย่างไรคลองบาโหยเป็นต้นน้ำไปยังเทพาอย่างไรท่านนายกเล่าให้พี่น้องได้รู้จักหน่อยครับท่านนายกครับ
ใช่ครับ ครับ ผมก็เพิ่งเพิ่งทราบเหมือนกันว่า คลองเทพาคลองเทพาหรือปากน้ำเทพา เขาตั้งชื่อตาม ลำตา ตามลำน้ำที่ว่าปลายมันมันไหลลงที่ไหนแต่ต้นกำเนิดจริงๆก็คือที่บาโหย นะครับเป็นแหล่งต้นกำเนิดของแม่น้ำเทพาแล้วก็แตกสายไปหลายแขนง นะครับดังนั้น สถานการณ์ของของสะบ้าย้อยในอดีตที่ผ่านมานี่น้ำ จะท่วมนะครับในช่วงฤดูที่มีมีฝน เราสังเกตว่าถ้าเกิดฝนตกหนักที่บ้านบาโหยก็ คาดการณ์ได้ว่าแถวสะบ้าย้อยหรือปลาย ปากน้ำก็จะน้ำจะท่วมไป นะครับนี่คือคือแหล่งต้นกำเนิดดังนั้น ที่ พี่น้องบ้านบาโหยตอนนี้ช่วยกันดูแลเรื่องต้นน้ำนะครับดูแลเรื่องป่าดูแลความอุดมสมบูรณ์เพื่อรักษาไม่ให้น้ำนะครับไหลหลาก ไปในพื้นที่อื่น นะครับดังนั้นจึงมีโครงการ เกิดขึ้นมากมายที่ อุทยานสันกาลาคีรีซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำเทพานะครับดังนั้นผมคิดว่าวันนั้นนอกจากเราจะได้ เที่ยว เล่นน้ำกันแล้วถ้ามีเวลานะครับผมอยากจะเรียนเชิญท่านไปเที่ยวอุทยานสันกาลาคีรีซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของอำเภอสะบ้าย้อยนะครับที่ดูแลโดยโดยสำนักงานป่าไม้นะครับท่าน
ครับขอบพระคุณท่านนายกแดงนะครับท่านนายกอบตคูหาสะบ้าย้อยขอบคุณมากท่านนายกวันที่หนึ่งเจอกันแน่นอนนะครับเราเตรียมการเตรียมงานต้อนรับครับ
เจอกันครับท่านครับผมผม รอต้อนรับท่านครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านนายกครับท่านผู้ฟังที่
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ